มีวิธีการหาเงินออนไลน์มาแนะนำใครที่ไม่อยากจะพลาด ใครที่อยากจะรู้วิธีการหาเงินออนไลน์ในรูปแบบต่างๆ ก็ฝากกดติดตามไว้นะคะ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน แอบกระซิบนิดนึง ช่องนี้ Money ออนไลน์แจก Wallet ฟรีทุกวันด้วยนะคะ ใครอยากได้ Wallet ฟรี กดติดตามไว้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money ออนไลน์ คลิปนี้มีแอปแจก True Money Wallet ฟรีๆ มาแนะนำ เป็นแอปที่เพียงแค่เราทำการดาวน์โหลดแอป เราก็สามารถกดถอนเงินออกได้เลย ใครอยากได้ Wallet แบบฟรีๆ ไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องแย่งใคร สามารถกดสมัครได้ ลิงก์การสมัครไม่สามารถหาให้ได้นะคะ เพราะว่าแอปเนี้ยรู้สึกว่ามันจะไม่มีลิงก์แนะนำเพื่อน แต่ว่าเราก็สามารถไปค้นหาที่ Playstore ตามนี้ได้นะ Dog World Start Merge Trip เป็นแอปทดลองใช้ก่อนเปิดตัว ไม่แนะนำให้เล่นต่อ แนะนำแค่เล่นแล้วก็ถอนเงิน พอเงินเข้าก็ลบแอปทิ้งไปได้เลย เพราะว่าโอกาสที่จะได้เงินจากแอปนี้ค่อนข้างที่จะยาก ใครอยากเล่นก็สามารถไปดาวน์โหลดได้นะคะ พอเราดาวน์โหลดเสร็จเรากดติดตั้ง เสร็จแล้วกดที่คำว่าเล่นตรงนี้ได้เลย นี่นะ พอเรากดเล่นเสร็จเขาก็จะขึ้นหน้าแบบนี้ให้ Dog World อันนี้ดาวน์โหลดครั้งแรกแล้วก็จะมาเล่นพร้อมกันครั้งแรกว่ามันเล่นยังไง แล้วก็ถอนเงินยังไงนะ ใครอยากได้ก็ดูคลิปนี้ให้จบนะคะว่ามันเล่นยังไงมันถอนยังไงนะ เพราะว่ามันเป็นแอปที่แค่โหลดแอปก็ถอนได้เลย อันนี้แนะนำเลยนะคะ อ่ะ พอเรากดเปิดเสร็จใช่ไหม เราทำยังไง อ่ะ จิ้มหน้าจอ อันนี้จิ้มหน้าจอไปเรื่อยๆนะ หลังจากนั้นผสมน้องหมา อ่ะ โอเค พอเรากดโอเคเสร็จ อ่ะ เราก็กดที่มือเขาชี้นะคะ กดเข้าไป เสร็จแล้ว withdraw now ข้างล่าง อ่า ใส่เบอร์ True Money Wallet ของเรา ย้ำนะคะ ตรงนี้เป็นเบอร์ True Money Wallet ของเรานะ เป็นเบอร์ที่เราไปสมัครแอป True Money Wallet ใครใช้เบอร์อะไรอยู่ก็ใส่ให้มันครบนะคะ เสร็จแล้วกดที่ Submit นะ โอเค อ่ะ ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว Submit สถานะคือรอการดำเนินการ อ่า withdraw success นี่เขาขึ้นว่าการถอนเงินสำเร็จ นี่นี่บันทึกการถอนอยู่ตรงนี้ นี่ withdraw success อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูใน wallet นะคะ ว่ามันมีเงินเข้าจริงไหม เดี๋ยวพาไปดูใน รายการนะ นี่รายการตัวนี้ รายการว่ามีเงินเข้าจริงไหม ระบบแจ้งเตือนนะคะว่ามีเงินเข้า มียอดเข้ามาแล้วหนึ่งบาท นี่ นี่ยอดนี้หนึ่งบาท กด เล่นผสมตัวเดียวแล้วก็ กดถอนเงินแล้วก็เงินเข้าเลย ใครที่ ใครที่พลาดในคลิปแจก wallet ไปคือ อยากให้อยากให้มารับในแอปประมาณแบบนี้มากกว่า เพราะว่าแอปแบบนี้เรา เราทำได้เอง เราไม่ต้องแย่งกับใคร เราไม่ต้องแบบไปนั่งลุ้นว่าเอ้ยฉันจะได้ไหม เพียงแค่เราทำการดาวน์โหลดแอป เรากดถอนเงิน แล้วพอเงินเข้าเราก็ลบแอปทิ้งออกไปได้เลย อันนี้มัน มันง่ายกว่านะคะ ก็เข้าใจแหละว่าหลายคนชอบการแจก wallet แต่ว่า ในเมื่อมันมีวิธีการหาเงินที่มันง่ายกว่าการรับ wallet ก็ไม่อยากให้พลาดกันนะ ใครอยากเล่นก็สามารถไปค้นหาที่ Playstore ได้นะ Dog World ส่วนคลิปนี้ก็ อืม ประมาณนี้ละกัน มาแนะนำแอปที่แจก True Money Wallet ใครที่ชอบก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้คลิปแรกยังไม่เคยกดติดตามก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆหรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ